สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับเราใน Pood Mai Keng Podcast และในวันนี้นะคะก็ กลับมาพบกับเราในซีรีส์ของสัพเพเหระ podcast ซึ่งเดินทางมาถึง episode ที่ 6 แล้วเนาะ และในวันนี้นะคะก็อาจจะมาในหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะ คุ้นเคยกันดีนั่นก็คือการจดบันทึกหรือ Journaling นั่นเอง ถามว่าทำไมเราอยากมาพูดถึงเรื่องของการจดบันทึก จริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวนะคะก็เป็นคนที่เขียนไดอารี่อยู่แล้ว แต่ว่า ไม่เคยเขียนทุกวันแบบติดๆกันเป็นรูทีนเลย พยายามจะเขียนให้ได้ทุกวัน แต่สุดท้ายก็ปล่อยปละละเลยอยู่ดี แต่เราเนี่ยทำแบบนี้มาประมาณ น่าจะ4ปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้เขียนทุกวันน่ะ แต่พอเรากลับไปอ่านสิ่งที่เราเจอมาสิ่งที่เราต้อง ก้าวข้ามผ่านมาเนี่ย มันทำให้เราตระหนักถึงอะไรหลายๆอย่างเลย แต่ก็ไม่ใช่มีแค่ไดอารี่นะคะ ที่เป็นการจดบันทึกของเรา ก็จะมีการจดบันทึกเกี่ยวกับ ไอเดียต่างๆที่เราคิดว่าจะเอามาพัฒนาช่องเราได้ด้วย หรือแม้กระทั่ง เราจด playlist หรือว่าเพลงที่ชอบในเดือนนี้ และหนังที่ชอบ ในเดือนนี้ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการจดบันทึกทั่วไป แต่ว่า ถ้าเราทำเป็นนิสัยเนี่ย มันก็จะมีข้อดีของมันนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ย สิ่งที่เราตั้งใจคือเราอยากจะ สนับสนุนให้คนเนี่ย ทำการจดบันทึกมากขึ้น เพราะว่ามันมีข้อดีหลายข้อเลยที่ ส่งผลกับตัวเรา แต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึง Journaling กันก่อนดีกว่า ซึ่ง journaling เนี่ยมันก็จะมีหลายหลายอย่างเนาะ อย่างเช่น diary journaling ซึ่งก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นบันทึกเหตุการณ์ในแต่ละวันเนาะ gratitude journal ก็เป็นการบันทึกสิ่งที่ ตัวเองรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน และสิ่งนี้นะคะก็ช่วยให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้นด้วย Bullet Journal อันนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะ ซึ่ง Bullet Journal เนี่ยสำหรับเรานะคะก็แอบยากนิดนึงในการทำ เพราะว่า ตัว Bullet Journal เนี่ยเวลาเราทำอ่ะมันจะไม่เป็นระเบียบหรือว่าสวยเหมือนกับคนอื่นๆที่ทำ เพราะว่าด้านศิลปะเราเนี่ยมันเละเทะมากเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ เลิกทำตามคนอื่น แล้วก็คิดว่าโอเคเราทำแบบสไตล์ของเราดีกว่า มันแบบพอใจของเรามากกว่าเนาะ Reflective Journal ก็เป็นการเขียนวิเคราะห์ความคิดของตัวเองหรือว่าอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งก็จะทำให้เราเท่าทันอารมณ์ของตัวเอง Dream Journal อันนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนทำนะคะ ซึ่งเป็นการจดบันทึกความฝันที่เรา ฝันในแต่ละวันเนาะ แล้วมันจะทำให้เราเข้าใจจิตใต้สำนึกของเรามากขึ้นด้วย Idea Journal อันนี้เหมือนกับที่เราทำอะค่ะ ก็คือ จะพกสมุดเล็กๆติดตัวไว้ แล้วก็เวลามีไอเดียอะไรที่มันมีประโยชน์หรือว่าอยากจะจดไว้เนี่ย ก็ หยิบมันออกมาจดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม Travel Journal ก็เป็นการจด บันทึกเกี่ยวกับการเดินทางและสิ่งที่ได้พบเจอระหว่างการเดินทาง ซึ่งเราไม่รู้ว่า ใครทำอะไรบ้างเกี่ยวกับการจดบันทึกเนาะ แต่ว่า ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข้อดีของการจดบันทึกกันดีกว่า เพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาจดบันทึกมากขึ้นเนาะ ข้อดีของการจดบันทึกนะคะ ก็มีหลายข้อเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะยกมาแบบสั้นๆกระชับให้ทุกคนได้เข้าใจกันเนาะ ก็มาเริ่มกันที่ข้อที่1เลย ข้อที่1นะคะ การจดบันทึกนะคะ จะช่วยจัดระเบียบความคิดของเรา และทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ในบางครั้งนะคะ ความคิดของเราเนี่ย มันจะเหมือนแบบปมอยู่ในหัวเนาะ มันจะยุ่งเหยิงไปหมด หลายๆอย่างมันจะเข้ามาในหัว บางทีมันก็เข้ามาพร้อมๆกัน แต่การจดบันทึกนะคะ ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของปัญหา ทำให้แยกแยะสิ่งที่สำคัญออกจากสิ่งที่ไม่สำคัญได้ง่ายขึ้น และมันจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นด้วย ยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราลังเลเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือว่าเรื่องการเดินทางใช้ชีวิตของเราเนี่ย ให้เราลองเขียนข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกของเราออกมาดูค่ะ แล้วเราก็จะชั่งน้ำหนักได้ และจะเห็นภาพได้ชัดขึ้น ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นด้วย ข้อที่2นะคะ การจดบันทึกช่วยลดความเครียดและเพิ่มสุขภาพจิตที่ดี การได้เขียนสิ่งที่อยู่ในใจออกมานะคะ มันก็เปรียบเสมือนการระบายอารมณ์นั่นแหละ เราไม่จำเป็นต้องเขียนให้ใครอ่าน ขอแค่ให้ตัวเองได้ปลดปล่อยความคิดที่ค้างคาอยู่ในหัวก็พอค่ะ และก็มีงานวิจัยนะคะที่พบว่าการจดบันทึกเกี่ยวกับอารมณ์หรือว่าเขาเรียกว่า expressive writing เนี่ย มันสามารถช่วยลดระดับความเครียดและอาการ วิตกกังวลได้ด้วย ถ้าใครอยากจะเริ่ม จดบันทึกนะคะ หรือว่าอยากจะลอง จดบันทึกสั้นๆดูก็ อาจจะลองเขียนว่าวันนี้เนี่ย เรารู้สึกยังไง หรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีหรือแย่ในวันนี้ ก็อาจจะอธิบายมาหรือว่าระบายมันลงไปในสมุดเนาะ ข้อที่3นะคะ การจดบันทึกจะช่วยกันในการสร้างวินัยและช่วยให้พัฒนาตัวเองด้วย การจดบันทึกที่เป็นนิสัยนะคะ ก็จะช่วยให้เราติดตามการพัฒนาการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือเป้าหมายส่วนตัว อย่างเช่นนะคะ คนที่จดบันทึกเรื่องการออกกำลังกายเนี่ย ก็จะมีแนวโน้มในการออกกำลังกายได้ต่อเนื่องมากขึ้นด้วย หรือว่าคนที่จดบันทึกเกี่ยวกับเป้าหมายหรือว่า goal journaling เนี่ย ก็มักจะบรรลุเป้าหมายได้ง่ายกว่า เพราะเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง ข้อที่4ค่ะ การจดบันทึกกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ สมองของเรานะคะก็ซับซ้อนเนาะ ซึ่งก็มีไอเดียมากมายเยอะมากในหัวเลย แต่ถ้าเราไม่จดไว้เนี่ย มันอาจจะหายไปในพริบตา ซึ่งเราเป็นบ่อยมากค่ะ ก็คือเมื่อกี้นึกได้ว่า เอ้ย เรามีไอเดียที่จะมาอัดพอดแคสต์ หัวข้อที่จะมาอัดพอดแคสต์ แต่พอเดินไปสักแป๊บหนึ่ง อ้าว ลืมแล้ว แล้วก็พยายามนึกก็นึกไม่ออกค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อสมุดไว้เล่มหนึ่งที่จะติดตัวไปตลอดเนาะ แล้วก็มีอะไรก็จะจดไว้ในสมุดนี้ มันอาจจะดูเละเทะหน่อย แต่ก็เราเป็นคนอ่านคนเดียวเนาะ ก็ไม่มีใครมาอ่านกับเราด้วย ก็แค่ให้เรารู้เรื่องคนเดียวก็พอ และการเขียนนะคะ ก็จะช่วยให้รวบรวมไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้นด้วย ยกตัวอย่างนักเขียนนะคะ หรือว่าศิลปิน หรือแม้กระทั่งนักคิดหลายๆคนเนี่ย อย่างเช่น ลีโอนาร์โด ดาวินชี ไอน์สไตน์ หรือว่า สตีฟ จ็อบส์ เนี่ย ล้วนใช้สมุดบันทึกที่เป็นที่เก็บไอเดียเสมอเลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่5 การจดบันทึกช่วยบันทึกความทรงจำและย้อนกลับไปทบทวนได้ บางครั้งนะคะ เราลืมว่าตัวเราเองเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง อาจจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมาก หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราลืมไปแล้ว แต่การจดบันทึกนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปอ่านช่วงเวลาต่างๆในชีวิตได้ มันทำให้เราเห็นการพัฒนาของตัวเองด้วยว่า เราเนี่ยมีภูมิต้านทานเกี่ยวกับเหตุการณ์คล้ายๆเดิมยังไง หรือเรามีวิธีจัดการกับปัญหาที่คล้ายๆเดิมยังไงเนาะ ก็การจดบันทึกนะคะ เวลาเราจดเกี่ยวกับช่วงที่รู้สึกดีมากๆเนี่ย การกลับไปอ่านตอนที่รู้สึกแย่เนี่ย มันอาจจะช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้ามากขึ้น หรืออาจจะบางคนอาจจะเคยจดเรื่องราวความรักหรือมิตรภาพ แล้วพอเรากลับไปอ่านเนี่ย อาจจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของคนรอบตัวหรือว่าตัวเองมากขึ้นด้วย และข้อสุดท้ายนะคะ การจดบันทึกนะคะ จะช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสารและการเขียน การจดบันทึกนะคะ เป็นการฝึกฝนการเรียบเรียงความคิดในหัว ทำให้เราอธิบายสิ่งต่างๆได้ชัดเจน และยังช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาทักษะในการเขียนอีกด้วย ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าต้องเขียนรายงานบทความหรือแม้กระทั่งโพสต์โซเชียลมีเดียเนี่ย การที่เราจดบันทึกเป็นประจำเนี่ย อาจจะทำให้เราเขียนได้ลื่นไหลมากขึ้น ซึ่ง การจดบันทึกที่เราพูดไปเนี่ย มันก็จะมีหลายแบบเนาะ แต่ว่าท่านผู้ฟังไม่ต้องทำทุกแบบก็ได้นะคะ อาจจะทำเริ่มจาก ไดอารี่ หรือว่าคนที่ชอบหรือว่าเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับ Bullet Journal แล้วอยากทำ Bullet Journal ก็ลองดูนะคะ แต่สิ่งที่เราอยากแนะนำก็คือ อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยมีสมุดเล็กๆ หรือว่าอาจจะแบบพอดีมือของท่านผู้ฟังก็ได้ติดตัวไว้ตลอด เวลามีไอเดียอะไรเนี่ย ลองนำมันขึ้นมาจดดูค่ะ หรือว่าจด แบ่งเป็น part เนาะว่าแบบเดือนนี้เป้าหมายเราคืออะไร อะไรแบบนี้เนาะ เป็นแบบ Goal Journal ก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ลืมสิ่งที่เราคิด หรือว่าไอเดียดีๆที่เรามี และการจดบันทึกนะคะ เราคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีพอสมควรกับตัวทุกคน ไม่ว่าจะเป็นในช่วงอายุไหนก็ตาม เราที่เคยจดบันทึกแบบ Diary Journal มา 4 ปีนะคะ ก็เวลากลับไปอ่านเนี่ย ก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีแบบ รูทีนที่ดีมากเลย มันทำให้เราแบบ เฮ้ย เราอยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีก อยากกลับไปแบบมี รูทีนที่ดีอีก แต่ว่าก็แอบกดดันตัวเองเหมือนกันเนาะว่าเราต้องเขียนมันทุกวัน ทำมันทุกวันอย่างนี้ อาจจะค่อยๆปรับไปค่ะ เรื่องของการเขียนไดอารี่เนาะ หรือว่าการจดบันทึกต่างๆ ถ้าใครชอบด้านศิลปะเนี่ย Bullet Journal เนี่ย เราคิดว่าแบบถ้าทำได้สวยๆเลยเนี่ย มันจะน่าสนใจมากเลย มันทำให้เราอยากจะจดบันทึกมากขึ้น หรือว่าบันทึกการออกกำลังกายค่ะ อย่างที่ยกตัวอย่างไปเนาะ คนที่กำลังอยากจะลดน้ำหนักหรือว่าคุมอาหารเนี่ย ลองจดบันทึกดูค่ะ มันอาจจะเสียเวลาสัก 5 นาที 10 นาที แต่เราคิดว่าเวลาเรากลับไปอ่านเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามี motivation มากขึ้น หรือว่าการจดเกี่ยวกับอาหารเนี่ย เราเคยจดอยู่ช่วงนึงนะคะ แล้วเราแบบเหมือนนึกอะไรไม่ออกเนี่ย ลองไปเปิดดูเกี่ยวกับเมนูอาหารเก่าๆที่เคยแบบทำกินเองอะไรแบบเนี้ย มันทำให้เราเฮ้ยเมนูนี้เราก็เคยทำนะ ทำไมเรานึกไม่ออกอะไรแบบนี้ ก็กลับไปทำเมนูนั้นใหม่เนาะ ก็ นี่เป็นการ พูดคุยเกี่ยวกับการจดบันทึกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกแบบใดก็ตามนะคะ ก็ คิดว่ามีประโยชน์เสมอ สมุดบันทึกนะคะ ไม่เคยตัดสินใจคุณ มันเป็นเพียง คนเหมือนแบบคนที่รับฟังความคิด ความฝัน และทุกความรู้สึกอย่างซื่อสัตย์ และสิ่งที่อยากจะส่งท้ายก่อนที่จะจากกันนะคะ ก็คือ เวลามีคนจดบันทึกหรือว่ามีไดอารี่เป็นส่วนตัวเนี่ย ขออย่าไปเปิดอ่าน โดยพลการเนาะ ถ้าอยากจะอ่านหรือว่า อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการเขียนอะไรเนี่ย ก็ลองถามเจ้าตัวดูก่อนดีกว่า เพราะไดอารี่ก็เป็นเหมือนความคิดเบื้องลึกในหัว หรือว่าเป็นการสิ่งที่เขาเจอมาแล้วเขาอาจจะแบบบ่นบ้างอะไรบ้าง แต่มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเป็นของส่วนตัวมากๆ ซึ่งถ้าอยากจะอ่านก็ลองขอเขาดู ถ้าเขาให้ก็ อ่านได้ แต่ถ้าเขาไม่ให้เนี่ย เราก็อย่าไปเซ้าซี้เลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ส่วนตัวมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึกแบบไหนก็ตาม หรือว่าไม่ใช่แค่สมุดการจดบันทึกค่ะ แต่เป็นของของคนอื่นเราก็ควรจะขออนุญาตเขาก่อนเนาะ ก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับการจดบันทึกเนาะหรือว่า Journaling ซึ่งก็หวังว่าทุกคนเนี่ย จะมีแรงบันดาลใจในการเขียน journal มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น journal แบบไหนก็ตาม แต่หวังว่า ทุกคนจะ enjoy กับการเขียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ย กลับมาจดบันทึกเนาะ แล้วทำให้เป็น รูทีน เชื่อเราค่ะว่า มันจะมีประโยชน์ต่อตัวคุณในอนาคตด้วย และในวันนี้นะคะก็ Pood Mai Keng Podcast ก็ต้องขอจบ episode ที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใน episode หน้า ไม่แน่ใจว่าจะมาในเรื่องอะไร แต่ว่า ก็หวังว่า ท่านผู้ฟังจะติดตามเรานะคะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วย สามารถติดตามเราได้ทาง Instagram Facebook หรือ ทาง YouTube Channel ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ขอให้เป็นวันที่ดีของท่านผู้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ